ว้าวล็อกไว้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 แล้วก็ยิงด้วยร่างนี้เลยครับ นี่แหละสุดยอด เทคนิคประมาณนี้เทคนิคประมาณนี้นะเฮ้ยเทสเหรอเนี่ย นี่ไงนี่อ่ะไปก่อนเอาป้อมยิงไหมครับ ป้อมแรงป้อมแรง เอาเรียบร้อยกิ้วกิ้วเอาป้อมไปกินไป ว้าหมดป่ะหมดป่ะ เสร็จโอเคสวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Samjok Puncher Shredder กันโอ้โห อันนี้ปืนคลาสสิกมากๆเลย แต่มันก็คลาสสิกสู้เจ้าทารานคลิปก่อนไม่ได้นะPuncher แต่ว่า Shredder ในครั้งนี้ผมเป็นตัวธรรมดาเลยครับแล้วคือที่ผมคิดเอาไว้อะคือเจ้า Puncher กับ Shredder เนี่ยล็อกศัตรูแล้วเราก็ปล่อยให้ร่างของเจ้าซัมโจครับผมยิงใส่ศัตรูที่โดนเราล็อกขาอยู่โอ้โห perfect แม่มันแต่ว่ามันจะรอดหรือเปล่า <laughs> ซึ่ง Puncher อยู่ที่เลเวล1 Mark 3ครับผม damage อยู่ที่นัดละ 3,395 ยิงที่ระยะ 500 เมตร reload 5 วินาทีครับผมแล้วก็สมเอฟเฟกต์เนี่ยอยู่ที่ 231% ครับผมล็อกขา 5 วินาทีนะสำหรับ Shredder ครับผมอยู่ที่เลเวล12 Mark 2 damage อยู่ที่ 1,363 เท่านั้นเอง damage โคตรต่ำเตี้ยเลยดินมาโถยิงที่ 500 เมตร reload 5 วินาทีเช่นเดียวกันแล้วก็สะสมเอฟเฟกต์ที่ 120% ครับสำหรับซัมโจกนะครับผมอยู่ที่เลเวล1 Mark 3นะนักบินของเจ้าซัมโจกเนี่ยก็ต้องเป็นซิมโยฮานครับผม เวลาเจ้าซัมโจกเนี่ยออกจาก skill หายตัวใช่ไหมก็จะยิงแรงขึ้น 15% เป็นเวลา 3 วินาที skill ต่างๆก็ตามนี้เลยครับ และสำหรับโดรนนะครับผมก็ต้องเป็นโดรนหมาป่าตัวนี้เลยเวลาเจ้าโจ๊กเนี่ยอยู่ใน phase shift หรือหุ่นตัวไหนอยู่ใน phase shift เนี่ยก็จะวิ่งเร็วขึ้น 15% ยิงแรงขึ้น 7% ครับผมและออกจาก phase shift เมื่อไหร่ก็จะสามารถ heal เลือดได้ 20% ครับ แล้วก็ยิง Aegis เนี่ยแรงขึ้นอีก 20% นะลาวนาใช้กับ Angler ก็ได้นะเจ้าโดรนตัวนี้นะความเชี่ยวชาญก็ใช้เป็น Sabotage นะครับผมนี่เพิ่มความเร็วด้วยนะอันนี้นะไปครับเพื่อนๆพาเจ้าซัมโจ Puncher Shredder เนี่ยลงสนามกันดีกว่ามันจะรอดหรือเปล่าเนี่ยไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย โจ๊กจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาไปก่อนเลยเอาไปก่อนเลย เสร็จครับผมแอบก่อน หนักหน่วงเหลือเกิน เอา double kill <laughs> วันละเลือดเหลือแค่เนี้ยเลือดเหลือแค่เนี้ย โอเคฮิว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 ก่อนนะ นี่แหละได้มาจากโดรนไง เสร็จครับผมว้าวว้าว โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พอออกจาก phase shift ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ฮิวเลือด เห็นไหม เยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ โอเคครับ ค่อยๆย่องโอ้โห เต็มบ้านเต็มเมือง บ้านเขาอะเนาะ <laughs> ว้าวแบ็คเรียวเล่ครับ ล็อกครับผมยิงปืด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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละจัดมา ว้าว2 1จัดไปครับ หายตัวครับยานแม่ซ้ำเลย เสร็จป่ะ เรียบร้อย Titan Slayer ไปครับ กลับล่างก่อน รอ Angler ครับ ว้าวล็อกไว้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 แล้วก็ยิงด้วยล่างนี้เลยครับ นี่แหละสุดยอด เทคนิคประมาณนี้เทคนิคประมาณนี้นะโจ๊กปืนล็อกนะ โอเคครับผมแล้วก็เอาล่างยิงไป ถือว่าแรงถือว่าแรงเซตวู้ เฮ้ยรุกครับ ล็อกล็อกแหมลงไปก่อนลงไปก่อน ตัวอะไรเอ่ยฮัลโหลเฮ้ยเชล ล็อกไว้ครับเสร็จนี่ไงแล้วเราก็ปุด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 ใส่ไปอย่างนี้ จบ เฮ้ยดาบครับยันแม่ลงไปก่อนเลยขอแอบก่อน สองนี่ไงนี่ไงไม่บินด้วยนะเสร็จ เอาเสาก่อนครับผม ฮัลโหลเกิดป่ะเกิดป่ะ ไม่เกิดหมดยัง เฮ้ยอะไรวะหายตัว ว้าว ล็อกไว้ครับแล้วก็ปล่อยล่างเรียบร้อย โหเขาเกิดเสานู้นกันหมดเลย มาเพื่อนเราโหดแท้เพื่อนโหดแท้ อ๋อ เฮ้ยจะรอดจริงเหรอเจอปืนนี้เข้าไปอ่ะ สุดเกินว่ะ เฮ้ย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  เนี่ยแล้วคือ ศัตรูเขาเข้ามาแล้วว่ะ แต่เพื่อนเรายังไม่มีสักคนเลย โอ้โห โอเคเอาเสาก่อนครับ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เฮ้ยลดบ้างไหมเนี่ยเฮ้ย ยังขอ reload ก่อนแล้วกันครับ นั่นไง โว้ว จัดยันแม่ลงไปครับ เนี่ยถือว่าเอาอยู่เอาอยู่ครับเอาเสาก่อน นี่แยกล่างแยกล่าง โหฝั่งนี้คึกคืนมากครับ โอ้โว้ ไอคนนี้อีกแล้วเหรอฮะ เร็ว โอ้โห ตาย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  เสร็จดิเสร็จดิเฮ้ยเฮ้ย จัดมา นั่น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 ไงนั่นไง เอาไปก่อนเลย ได้ป่ะ เรียบร้อยเพื่อนเราจัดการไปครับแอนนี่ไอ้นี่เลยนะ เฮ้ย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  ค่อยๆแอบมาเอาเสาก่อนนะคือเสาสำคัญไง เขาจะเกิดไหมอ่ะเสาเปลี่ยนแล้วครับ ยันแม่ลงไปครับตั้มคนเดิม เพิ่มเติมคือรักนะ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยรีบไปครับ จัดมา โอ้โห โอเคงั้นเราเอาเม็ดพลังเนี่ยใส่เข้าไปครับ2 1ครับ เสร็จว่าเสร็จว่าเสร็จว่าเสร็จเรียบร้อยไปขอโทษครับตั้ม <laughs> โอ้ยโดนเต็มๆเลย <laughs> ไป let's go โอเค3เสาก็ยังไว้ใจไม่ได้เว้ยต้อง5เสาชัวร์สุด โอ้โอโอ้โอบักโจ๊กบักโจ๊ก นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยโจ๊กทำอะไรเนี่ย โอเค อุ้ยยออุ้ยยอเฮ้ยเสากลาง โหแอบก่อนเลยจับแอบก่อนเลยจับ ตัวนี้ครับ เฮ้ยดาร์กอีกโอ้โหอ่ะไปเอาป้อมไปกินไป ว้าหมดป่ะหมดป่ะ เสร็จโอเค วู้ ไหนอีกไหนอีก <laughs> ไอ้นี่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  เอาเสาครับ ยานแม่ลงไปเฮ้ยตัวนี้อ้าวเสร็จเลย โอเคงั้นเรา reload เสาก่อนครับเฮ้ย reload กระสุนก่อนมา reload เสา มาเฮ้ยแล้วเอาอีกแล้วเหรอจะเอาอีกแล้วเหรอม่อนจะเอาอีกแล้วเหรอ นี่ไงเอาป้อมปืนทิ้งไว้ครับผม เฮ้ยไม่ล็อกอะเสร็จโอเค cooldown กลับมาครับ โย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  โอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย เสร็จโอ้โหบ้าบอว่ะเฮ้ย3เสา ตัวหายด้วย โอ้โหตายแล้วตายแล้วจัดไปครับเฮ้ยเพิ่งจะบายไปนะ เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมันไม่มีทางป่ะมันมีภูมิคุ้มกันอยู่ป่ะ อ๋อ พอมันบลายภูมิคุ้มกันก็หายไป โอเค เซ็งเลย52% ครับ โอเคถ้าเกิดเราโดนเมื่อไหร่เราค่อยหายตัวแล้วกันนะ แน่แน่เอาจะเอาแหมแล้วดูเราแล้วดูเรา ว้า จัดมาดิ เฮ้ยโล่หนานี่ ได้เขาเฮ้ยเทสว่ะ เฮ้ยถึงเหรอ โว้ว โอ้โหเฮ้ยเทสเขาว้ามาไกลมากเลยนะ โอเคไปครับค่อยๆไป จัดการตัวนี้ดีกว่า โว้ว เฮ้ยเทสเหรอเนี่ย นี่ไงนี่อ่ะไปก่อนเอาป้อมยิงไหมครับ ป้อมแรงป้อมแรง อ่ะเรียบร้อยกิ้วกิ้วเอ้ยแรปเตอร์ครับ ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนเอาไปอีกอันนึงเอาไปอีกคนนึงคือเนี่ยล็อกแล้วก็ให้ป้อมเรายิงหุยหุยหุย นี่ไงนี่ไงนี่ไง ว้าวโอเค ค่อยๆไปครับ โอ้โหโคตรแรงอะ ล็อกได้ป่ะไม่ได้ไปครับเห็นแล้ว สู้ไม่ไหวครับ คือโจ๊กเลือดมันน้อยมากเว้ย เราได้แค่แบบแค่นี้แหละ <laughs> ใช้ skill แบบเข้าเข้าออกออกอะไรอย่างงี้ไปนะ ล็อกไว้ครับ ล็อกไว้แล้วก็ใช้นี่ไงใช้ป้อมยิง นี่แหละนี่แหละ คือโจ๊กเล่นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ สอง เอาป้อมไปครับเอาป้อมไปกินเน่ต้องโดนแหละต้องโดนแหละจัดไปครับ ว้า เอาไปอีกยิงแบบปืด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 เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนเฮ้ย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 ยิงเพื่อนเราไปก่อน <laughs> เฮ้ยยิงเทสด้วยนะ เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งไปดิอย่าเพิ่งไปดิยานแม่เราไปอยู่กันเยอะนี่ ไปครับผม ว้าวแล้วคือเราเล่นอย่างเราเป็นเทส นี่คือ <laughs> โอ้ยโอ้โหดูมันดิโคตรแรง โอ้ my god ล็อกไว้ครับอุ้ยไม่ไหว ไม่ไหวเพื่อนขอโทษมอนขอโทษ โอ้โห แอบก็ไม่ทันเลย โอเคครับ ได้อยู่ได้อยู่ ไปโอ้โหแล้วคือคนหลั่งไหลมาเอาเสากัน ดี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 ไปเอาเนี่ยสองต้นเราก็ได้ skill แล้วว่ะ ล็อกไว้ครับ ล็อกครับ โอเค เอาเสาก่อนเพื่อน จะมีตัวใครว้ามาปะเนี่ย เฮ้ยแคนโปปะวะไอ้แดงๆเนี่ยผมกลัวจริงๆเลย โอเคเพื่อนไปฝั่งนี้ดีกว่ายันแม่ลงไปครับ เฮ้ย อะไร แน่ๆกวนตีนอีกเอา ไปไหนก็ไป โอ้โห มาลีลาดกันเรื่องไง <laughs> ซ้ายขวาซ้ายขวาด้วยกันเนี่ย โอเคนี่แหมมาเป็นกลุ่มอย่างนี้ดีใจชื้น <laughs> ว้าว ล็อกไว้ดีครับจัดมาปุดปุดปุดไปนี่ไงนี่ไง ว้า จัดอีก โอ้โหแล้วคือปืนล็อกล้วนๆป่ะโอ้ยังไงก็ล็อกอย่างเงี้ย ว้าว โอเคครับผมเราเอานี่ไปก่อนเฮ้ยเลเว่นครับ เคโดนดิจ้า โอ้โหโดดโดดโอเคเราจะต้องเอากลับมาก่อนครับ5วินาทีเท่านั้นนะ โดยแล้วเหรออันนี้โดดปลอมไม่ใช้ skill นี่ <laughs> ว้าว โอเคเราไปครับ โอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว นี่ไงนี่ไงโดนมาเรียบร้อยไป วู้ ถือดีถือว่าดี โหยเต็มบ้านเลยว่ะ ว้าว นี่หายตัวก่อนหายตัวก่อนเฮ้ยบักโจ๊กโอ้ ว้าว ไหนไหนไหนมาดีครับมาดีครับ โอ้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 หายตัว โอ้ยโอ้ยอะไรกะ อะไรกะ เรเว่นอีกตัวหนึ่ง ว้าว โอ้ย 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 <laughs> มันเยอะแยะไปหมดว่ะ โอเคโอเคให้เพื่อนเราไปก่อนนะ เฮ้ยหุยบลายไอ้กิฟฟินครับ ไหนวะอยู่ไหนวะนี่ไงนี่ไงนี่ไงล็อกไว้ก่อนเลยครับไม่ให้กิฟโดดไม่ให้กิฟโดด ไปยิงไปปิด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 ไป โดนป่ะไม่โดนว่ะอันนี้ใช้ได้ครับ กิฟโดดแล้วใช้ป้อมนี้ยิงได้ไม่โดนนะ หายตัวก่อน โอ้โห บักไททัน เอาไปก่อนเลยครับผม นี่ไงเอาไปหลบก่อนเลยต้องหลบก่อนครับไม่ไหวจริงๆ เนี่ยแล้วมันหาคือมันแหลกเว้ย ลุกครับ แล้วเลือดเราเหลือแค่นี้นะไปละเพนละ ว้าว โอ้โหแค่ชิวๆนั่นเนี่ยเฮ้ยเสาหายหมด กลับมาลงจอแล้วครับผมเฮ้ยก็เป็นไปตามที่คาดไว้คือ Puncher Shredder ล็อกขาแล้วเราก็ปล่อยให้ป้อมของเจ้าโจ๊กเนี่ยยิงรัวๆเฮ้ย work มากแต่ว่า บางทีไว้ผมก็ซ่าเกินไปไงบุกเข้าไปแหมคิดว่าตัวเองเป็นเทสมั้งไอ้โจ๊ก <laughs> ลุยเข้าไปในบ้านศัตรูขนาดนั้นบางทีมันก็ไม่รอดเหมือนกันนะแต่อาศัยจังหวะครับผมชั้นเชิงหน่อยเราแบบพยายามอย่าอยู่ใน phase shift นานถ้าเรามีโอกาสแบบหลบพ้นเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็ออกมาครับผมเพื่อที่จะให้ skill ของไอ้โจ๊กเนี่ย cooldown เราจะสามารถหายตัวได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเฮ้ย Puncher ก็แรงว่ะ คือเอาจริงก็ตกใจกับ damage ของมันนะคือที่ผมตั้งใจจริงๆอาจจะไม่ได้หวัง damage จากปืนพวกนี้เท่าไหร่ผมอาจจะหวัง damage จากเจ้าตัวร่างที่แยกออกมาของเจ้าโจ๊กแต่ไปไปมาๆเฮ้ยปืนก็แรงเฮ้ยร่างแยกก็แรงพอปืนล็อกขาได้ร่างแยกยิงสบายใจ นะแต่ก็ต้องระวังพวกสาย warp ต่างๆด้วยบางที warp มาโดน EMP ใส่เราอย่างเงี้ยเฮ้ยเราก็ warp ไม่ได้เราก็ตุยได้เหมือนกันเพื่อน แล้วเพื่อนๆล่ะครับตอนนี้ยังใช้ Puncher Shredder อยู่หรือเปล่าและใช้กับหุ่นตัวไหนก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและโจขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เบาเลย